สวัสดีครับผมเจอกันในครั้งผมอำนาจโซล่าเซลล์ครับผมสวัสดี เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับผมมีเช่นเคยนะผมเจอผมก็เจอเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมวันนี้ก็วันที่ ยี่สิบสาม นะครับผม ตุลาคม สองพันห้าร้อยสิบห้า นะครับผมวันนี้ผมมาอยู่ที่อำเภอ พานกระต่ายจังหวัดกำแพงเพชรนะครับผมวันนี้เดินทางมาขุดเจาะน้ำบาดาล ให้กับทาง เอฟ ซี นะครับผมตอนนี้ก็เจาะเสร็จสรรพที่เรียบร้อยแล้วในความลึกอยู่ที่ เก้าสิบ เมตร หรือ สี่สิบห้า วานั่นเองนะครับผมตอนนี้ช่างก็กำลังจะลงท่อไอ้ลงท่อสี่เสร็จเรียบร้อยนะครับผมแล้วก็เจาะแบบมาตรฐานอีกเช่นเคยนะครับผมเจาะเห็นน้ำลงท่อให้มาตรฐานเหมือนเดิมนะครับผมลงท่อตลอดแนวนะครับผมไม่มีหมกเม็ด หน้าตาท่อสี่เป็นแบบไหนนะครับผม เอฟ ซี หลายๆคนนะครับผมเจาะบ่อบาดาลแล้วไม่ลงท่อสี่นิ้วนะครับเขาเรียกว่าการพังนะครับผมปัญหาที่จะเกิดภายในอนาคตคือบ่อมันจะพังนะครับผมมันต้องเป่าบ่อบ่อยหรือว่าบ่อเสียไปเลยดึงปั๊มไม่ขึ้นนะครับผมเราจะต้องลงท่อนี้นะท่อสี่นิ้วเนี่ยลงไปตลอดนะครับเจาะเท่าไหร่ลงเท่านั้นนะครับผมเป็นไปได้ให้ลงนะครับผมเว้นแต่เราไม่มีตังค์ที่จะลงค่อยไม่ลงนะครับผม อันนี้ก็เป็นรถเจาะของทีมงานผมอีกหนึ่งคันนะครับผมผมจะมีรถเจาะตีตะขาบแบบนี้นะสองคันนะครับผมเจาะได้ทุกพื้นที่นะครับผมท้องไร่ท้องนาภูเขาเจาะได้หมดนะครับผมอย่างนี้ก็ลงมาเจาะในนาข้าวเลยนะครับผมเพราะว่าลูกค้าต้องการน้ำไว้ใส่ข้าวหน้าแล้งนะครับผมมันสบปัญหาภัยแล้งตรงนี้นะครับน้ำไม่ท่วมนะครับผมพานกระต่ายกำแพงเพชรนะครับผมนู้น เอฟ ซี ผมยืนอยู่ตรงนู้นนะเดี๋ยวพาไปทำความรู้จักกับแกหน่อยนะครับผมหมู่บ้านนี้ขึ้นชื่อนะครับผมเจาะน้ำบาดาลหาลำบากนะครับผม สองนะครับผมโดนหลอกโดนต้มกันเยอะนะครับผมเจาะหมดไปเป็นแสนดูดแป๊บเดียวน้ำหมดนะครับผมได้ยินข่าวมานะครับผม อันนี้ก็เป็นผู้ว่าจ้างผม เอฟ ซี ผมนะครับผมแกบอกว่าติดตามผมมา สองสาม ปีแล้วนะเกี่ยวกับการเจาะบ่อบาดาลนะครับผมสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ
อยู่ที่ไหนครับพี่
อยู่ อำเภอพรานกระต่ายตำบลหนองหัววัวครับ
จังหวัดกำแพงเพชร
จังหวัดกำแพงเพชรครับผม
อันนี้เดี๋ยวแรกๆเลยก่อนจะจ้างผมเนี่ยบอกว่ามาเล่าชาวบ้านเขาว่าเจาะไม่ได้น้ำช่างไม่คิดตังค์ในเรื่องจริงไหมเขาไม่เชื่อ
ครับ เรื่องจริงเรื่องจริงครับเขาเขาไม่เชื่อครับผมว่า
เขาไม่เชื่อว่าไม่ได้น้ำช่างจะไม่เอาตังค์
ครับช่างไม่เอาตังค์
เพราะว่าที่เจอกันส่วนบ่อยคือเจาะไม่ได้น้ำแล้วเสียเงินเสียทองกัน
ครับเขาบอกว่ามีที่ไหนครับเขาก็รอดูผมอยู่ครับว่ามีช่างที่ไหนว่าเจาะไม่ได้นะ
ไม่ได้น้ำไม่คิดตังค์
ไม่คิดตังค์
มีคนบ้าคนผมคนเดียว
ครับผม
อำนาจโซล่าเซลล์นะครับผมไม่ได้น้ำเนี่ยผมไม่คิดตังค์กับทางลูกค้านะครับผมคุยดีผมก็เจาะถูกคุยไม่ดีผมก็เจาะแพงอันนี้มีน้ำยังพี่
มีแล้วครับผม
น้ำดีไหม
น้ำดีครับ
น้ำดีน้ำเยอะเนาะ
ครับ
จุดประสงค์นี่ไว้ทำนาตรงนี้นะพี่เนาะ
ครับไว้ทำนาครับ
ใส่นาใส่นาปังเนาะ
ครับผม
อันนี้เดี๋ยวราคาไม่ขอบอกแล้วกันเดี๋ยว เอฟ ซี ได้ยินเดี๋ยวจะขนหัวลุก <laughs> นะครับผมราคาก็แล้วแต่เราจะคุยตกลงกันการเจาะบ่อบาดาลเหมือนที่ผมบอกนะพี่เนาะ
ครับผม
จ้างใครก็ได้ไม่ต้องจ้างผมก็ได้จ้างใครก็ได้แต่ให้ดูดีๆช่างมีเยอะเราก็ดูดีดูที่มั่นใจคุยรายละเอียดให้ชัดเจนจะได้ไม่เสียเปรียบ
ครับช่างมีเยอะครับ ครับผม
เหมือนในบ้านนี้หมดไปเป็นแสนมีไหม
มีครับผม
มี
ครับ
ยังมีอยู่เลยโดนเจาะน้ำบาดาลหลอกต้มกันยังมีทุกวันนี้ก็ยังโดน
ครับ ใช่ครับ
ขนาดเราลงคลิปให้ดูทุกวันยังไม่พ้นโดนนะพี่เนาะ
มันก็ต้องโดนจนได้ครับ
ต้องโดนจนได้เนาะ บางคน
เพราะ ช่างเขาก็มีเยอะครับไม่ใช่ไม่ใช่มีช่างอำนาจคนเดียว
ใช่ ใช่นั่นแหละ
ครับ
ถึงถึงที่ผมบอกว่าให้ดูดีๆเนาะ
ครับผม
ดูให้ดีเรียกให้มั่นใจคุยละเอียดชัดเจน
ครับ
นะครับผมขอบคุณพี่มากครับผม
ครับผมครับ
ครับอ่ะอย่างที่ฝากบอกนะครับผมดูให้ดีนะครับผมจะจ้างใครก็ได้นะคุยรายละเอียดให้ชัดเจนเห็นน้ำเห็นท่าก็จ่ายตังค์นะครับอย่างเจ้านี้ก็ วันพรุ่งนี้ก็จะทำการติดตั้งแผ่นโซลาร์เซลล์นะครับผมจะทำเป็นท่อออกสองนิ้วใช้ปั๊มสามแรงแผงแปดแผงดูดนะครับผมเพราะว่าแกทำนาตรงนี้ค่อนข้างจะเยอะหน่อยประมาณสัก สิบกว่าไร่แล้วมั้งครับเห็นตรงนี้นะครับผม
สิบสี่ไร่
สิบสี่ไร่นะครับผมก็กะว่าน่าจะพอถึงไม่พอก็ได้ประทังนะครับผมเพราะว่าบางคนบอกว่าเจาะน้ำบาดาลเนี่ยไม่พอทำนานะครับก็ยังดีกว่าไม่มีอ่ะดีกว่าเยี่ยวใส่นะครับผม มีก็ดีกว่าไม่มีนะครับผม ช่วงนี้เข้าฤดูการเจาะน้ำบาดาลนะครับผมใครอยากจะจ้างผมอันดับแรกเลยนะครับผมต้องมัดจำตัวผมนะไม่มัดจำตัวผมผมไม่ไปเจาะนะครับผม อย่างเสร็จจากที่นี่เสร็จก็จะเดินทางไปบ้านข้างๆนะครับผมเพราะว่าเขาไม่เห็นเจาะได้น้ำนะครับเขาก็อยากได้น้ำเหมือนกันนะครับเดี๋ยวจะเดินทางไปเจาะต่อเลยนะครับผมศูนย์หกสามนะครับผมศูนย์ศูนย์เจ็ดห้าหนึ่งสี่แปดนะครับผมไม่ได้น้ำผมไม่คิดตังค์ท่านสวัสดีครับผม